สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำยางนอกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยี่ห้อคอบบ้าหรือช่างเราจะเรียกกันว่ายาง BKF ยางตางูนะครับ คอบบ้าผลิตโดยบริษัทบางกอกพัฒนามอเตอร์ วันนี้ มาแนะนำกันอยู่ 3 ลายดอกยางนะครับ 3 ลายดอกยาง เริ่ม standard เลยก็คือ ลาย A901 นะครับรหัสของที่บางกอกพัฒนา A901 ก็คือยางลายไฟนะครับ ยางลายไฟ ลายนี้ก็โรงงานเขาผลิตออกมาตั้งแต่เบอร์ 50อะครับเบอร์ 50 เบอร์ 60 70 80 มีกระทั่ง ถ้าขอบ 17 เนี่ย ไปจนถึงเบอร์ 80/90 17 นะมีขอบ 14 ด้วยยางลายไฟ ลายถัดมาที่ใช้กันปัจจุบันเยอะก็คือของเวฟ 110i อัน จะมีคอบบ้าเนี่ยจะมีอยู่2รหัสก็คือ รุ่นแรกรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเวฟ 110i เก่า ตัวที่ตั้งแต่ 2008 2009 2010 ขึ้นมาเนี่ยจะใช้ A958 นะครับ ส่วน เวฟ i ตัวใหม่ปีตั้งแต่ 2019 ขึ้นมา 18 19 มาก็จะใช้เป็นล้อหน้าจะใช้รหัสเป็น A961 นะครับ ดอกลายยางหอก็จะต่างกัน ส่วนล้อหลังก็เบอร์ 80 ครับ เป็น A962 ก็วันนี้ก็อยากจะการันตีให้กับเพื่อนช่างว่ายาง ของคอบบ้าโรงงาน BKF นะครับ เขาผลิตยางออกมา นานเกินกว่า 40 ปีแล้ว มีหลากหลายกลุ่มนะครับมีทั้งยางจักรยาน ยางมอเตอร์ไซค์ ขอบก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ขอบ 12 ขึ้นไปจนถึง ขอบใหญ่ๆ อย่างยางในตระกูลของมอเตอร์คอร์สอะไรขอบ 21 อะไรก็มีนะครับ ซึ่งบริษัทบางกอกพัฒนา หรือเราเรียกกันติดปากว่าโรงงาน BKF ยางตางูเนี่ยเขาก็ผลิตจำหน่ายทั้งภายในประเทศไทยแล้วก็มีส่งออก วันนี้ก็อยากจะการันตีกับเพื่อนช่างนะครับ ให้ เปิดใจ ใช้ยางตาคอบบ้า เพราะว่ารุ่นใหม่ช่างรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นหูนะครับ ยางคอบบ้าเนี่ยมีผลิตออกมาวางจำหน่ายในบ้านเรา มากกว่า 40 ปีครับ แล้วในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะนำ ยาง ที่เป็นดอกยางลายอื่นๆ โดยเฉพาะของมอเตอร์คอร์สใช้ในฤดูฝนมาแนะนำให้เพื่อนช่างได้รู้จักกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ